สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟัง ผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออีกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเมตตาพวกเรา นะครับพี่น้องของเราหลายคน ได้หายจากการป่วยโควิดเคยไปอยู่โรงพยาบาลสนามเวลานี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องกลับมาอยู่บ้านกันแล้ว นะครับได้ผ่านบททดสอบอันยิ่งใหญ่มาแล้ว ในขณะที่เป็น ผมได้เคยสอบถามได้เคยคุยกับคนที่เป็นเป็นเพื่อนกัน นะครับเขาบอกเขากังวลไปหมดเลย ในขณะที่เขาเป็นโควิดเนี่ย ทุกคนกลัวตายทั้งนั้นแหละพี่น้องทั้งหลาย พอเวลาเป็นแล้วไม่มีใครหรอกที่บอกว่าไม่กลัวตายก็กลัวทั้งนั้นแหละก็กังวล แต่สุดท้ายเนี่ยเราต้องคุมสติของเราให้อยู่แล้วก็นึกถึงอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ไม่ให้ตายมันก็ไม่ตายหรอก ต่อให้เป็นยังไงนะครับอัลลอฮ์ดูแลเราอัลลอฮ์ช่วยเหลือเราและในที่สุดเราก็ดูแลรักษากินยานะครับดูแลตัวเองอัลลอฮ์ก็ให้หายกลับมาอยู่ที่บ้าน เนี่ยเป็นเนียมัตนะครับเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับเขารู้สึกนึกถึงนะครับในยามที่เขา หายใจไม่ออกในยามที่เขาจะต้อง กังวลกลัวว่าเชื้อจะลงปอดนะครับแต่ว่าในที่สุดอัลลอฮ์ก็ นะครับได้คุ้มครองได้ดูแลจนกระทั่งส่งเขากลับบ้านมาอยู่กับลูกเขามาอยู่กับภรรยาเขา นะครับนี่เป็นสิ่งที่เขานั้นจะต้องไม่ลืมนะครับ ถึงพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงมีต่อเขา และทุกคนนะครับที่ญาติพี่น้องป่วยแล้วได้กลับบ้านเนี่ยขอให้เราชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆที่อัลลอฮ์ยังได้ให้โอกาสเรากลับมา ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ เอ่อ เราเคยทำผิดพลาดไปในอดีตนะครับเราไป เป็นโควิดไปรักษาตัวเราไปนอนนึกนะครับสิบสี่วันถึงความผิดต่างๆที่เราได้ผ่านมา แล้วเรากลับมาบ้านอัลลอฮ์ให้ชีวิตใหม่อัลลอฮ์ให้ความแข็งแรงกลับมาใหม่ นะครับเราก็มาแก้ไขยุตินะครับในเรื่องที่ไม่ดีที่เราเคยทำมาไว้นะครับ ดุอาต้นหนึ่งนะครับก็คืออัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินชัรริมาอะมิลตุวะมินชัรริมาลัมอะมัล รอวาฮุมุสลิมุนหะดีษนี้รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์นะครับโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์นะครับให้พ้นจากความเลวร้ายนะครับความเลวร้ายที่ฉันเนี่ยได้เคยปฏิบัติมาแล้ว ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ไม่ให้ย้อนกลับไปทำอีก นะครับไม่ให้ย้อนกลับไปทำอีกต้องยุติเลยพี่น้องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความเลวร้ายที่เรา ได้เคยทำมาแล้วเนี่ยเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะ วะมินชัรริมาลัมอะมันและจากความเลวร้ายที่นะครับฉันเนี่ยยังไม่ได้กระทำมัน ขออัลลอฮ์คุ้มครองฉันด้วยอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นฉันยังไม่ได้ทำนะครับเผื่อหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ฉันจะทำเนี่ยขออัลลอฮ์ได้ยุติฉันได้ยับยั้งฉันได้ปกป้องฉันไม่ให้กระทำด้วยเถิดนะครับนี่คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องวิงวอนขอดุอาต่อเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เรื่อง ราวของศาสนาเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงพูดถึงคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มที่ เป็น เรียกว่าเป็นกลุ่มชนที่ดีเลิศ กลุ่มชนที่ดีเลิศเนี่ยพี่น้องว่าใคร กลุ่มชนที่ดีเลิศแน่นอนก็คือกลุ่มชนที่อยู่ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เรียกว่าบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ซึ่งเป็น สาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น มี สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีการชมเชยนะครับ คนกลุ่มนี้ไว้ในอัลกุรอานหลายโองการด้วยกันแล้วก็มีในหลายๆสุเราะห์วันนี้นะครับจะยกสักโองการหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องเห็นว่าคนที่เขาได้รับการชมเชยจากอัลลอฮ์ว่าเป็นกลุ่มชนที่ดีที่สุดเนี่ยเขามีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไร เขามีหลักในการปฏิบัติตัวอย่างไรอัลลอฮ์ถึงชมเชยพวกเขา และเราที่อยู่ในยุคนี้เป็นยุคอาคิรซะมันห่างไกลกับเขาเนี่ยพันกว่าปีเนี่ย เราจะทำได้เยี่ยงเขามากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะต่อสู้ฝ่าฟันกับฮาวาของเรานับสูของเราเพื่อที่จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราจะทำได้แค่ไหน อายะห์ในซูเราะตุนนูรนะครับ อายะห์ในซูเราะตุนนูรอายะห์ที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดพี่น้อง ลองไป เปิดดูนะครับลองไปเปิดดูเพื่อที่จะได้ มีการ ตอกย้ำซ้ำทวนนะครับบางทีกุรอานเนี่ยนะครับเราก็อ่านกันจบเล่มแล้วแต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญมีตอนที่สำคัญสำคัญที่จะเป็นตัวอย่าง ให้กับชีวิตของเรานะครับ หลายๆเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิซอสนะครับเรื่องเล่าของบรรดาอัมบิยะต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอาน นั่นก็เป็นเรื่องที่มีแง่คิดนะครับที่เราจะมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราได้ เรื่องลุกมานที่สอนลูกนั่นก็เป็น เรื่องที่มีอยู่ในอัลกุรอานที่เราพอที่จะนำมาเป็นแง่คิดนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ที่จะสอนลูกของเราได้ นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำคัญฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมีในซูเราะห์อันนูรอายะห์ที่สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวอย่างสำคัญสำคัญที่จะได้หยิบยกมาพูดคุยกับพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ พี่น้องฟังไปแล้วก็อยากให้พี่น้องคิดตามได้พิจารณาถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกไว้ นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟีบุยูตินอะซินัลลอฮุอันตุรฟะอะวะยุซกะรฟีฮัสมุฮูยุซับบิฮุละฮูฟีฮาบิลกุดูวิวัลอาซอน ริจาลุนลาตุลฮีฮิมติจาเราะตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์ วะอิกามิศศอลาติวะอีตาอิซซะกาติยะคอฟูนเยามันตะกัล ตะกัลลบุฟีฮิลกุลูบุวัลอับซอร อายะห์ที่สามสิบหกถึงอายะห์ที่สามสิบเจ็ดในซูเราะตุนนูร ทีนี้พี่น้องครับ เรามาดูความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าในบรรดาบ้านหมายถึงมัสยิดทั้งหลายนะครับในบรรดาบ้าน นะคำว่าบุยุตเนี่ยเป็น พหูพจน์นะครับหมายถึงว่าบ้านหลายๆหลังก็คือในบรรดามัสยิดทั้งหลาย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุญาตให้เทิดพระเกียรตินะครับและให้นามของพระองค์นั้นถูกรำลึกอยู่เสมอ นะ อัลลอฮ์อนุญาตที่จะให้เทิดพระเกียรติพระองค์แล้วก็อนุญาตที่จะให้นามของพระองค์นั้นถูกรำลึกอยู่เสมอ การที่เราไปซิกรุลลอฮ์การที่เราไป ละหมาดการที่เราไปมีมุอัดดินไปอาซานเรียกร้องนะครับนั่นเป็นการให้ความยิ่งใหญ่กับพระองค์ นั่นเป็นการรำลึกถึงพระองค์อยู่เสมอนะครับในบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีวันละห้าเวลาเลยทีเดียวในบ้านของพระองค์ นะครับฉะนั้นบ้านของพระองค์เนี่ยจะมีผู้คนที่เป็นผู้ศรัทธานะครับมี ผู้ที่มีอีหม่านได้ไปละหมาดนะครับได้ไปซิกรุลลอฮ์ได้ไปทำอิบาดัตนะไป อ่านอัลกุรอานกันนะครับ ได้ไปละหมาดรวมกันนะครับยุซับบิฮุละฮูฟีฮาบิลกุดูริวัลอาซอน นะครับเพื่อที่จะได้แซ่ซ้องสดุดีแด่พระองค์ในนั้นทั้งในยามเช้าและยามพบค่ำ นะครับตั้งแต่เวลาซุโบฮ์จนกระทั่งถึงเวลาอิชาเนี่ยนะครับก็มีการแซ่ซ้องสดุดีนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ญะมาอะห์ที่ไปละหมาดพอละหมาดเสร็จแล้วก็มีการตัสบีฮ์มีการตะฮลีนนะครับมีการตะฮมีดนะครับนั่นเป็นการซิกรุลลอฮ์นะครับเป็นการที่ รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลานะครับตามแบบฉบับตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เรื่อง ที่จะกล่าวต่อไปในอายะที่สามสิบเจ็ดนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พูดถึงนะครับ ตัวอย่าง นะครับของชายกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มีคน จำนวนหนึ่งที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ ไม่หลงความเพลิดเพลินความเพลิดเพลินของดุนยา นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาหลงลืมที่จะห่างไกลจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ทำให้เขาในห่างไกลจากการ ละหมาดนะครับ การค้าขายของเขาการ ค้าการขายของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาห่างไกลจากการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จึงตะอาลาจึงได้กล่าวนะครับตรงนี้ก็คือริจาลุนลาตุลฮีฮิมติจาระตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์วะอิกอมิสศอลาติวะอีตาอิซซะกาติ บรรดาผู้ชายที่ นะครับบรรดาผู้ชายผู้ที่การค้าและการขาย นะครับผู้ที่การค้าและการขายมิได้ทำให้พวกเขาเนี่ยหันห่างออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับและการดำรงละหมาด นะการค้าการขายเนี่ย ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเพลิดเพลินนะครับจนกระทั่งออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ออกห่างจากการละหมาด และการจ่ายซะกาต เพราะอะไรล่ะครับอย่าขอฟูในเยามันเพราะพวกเขาเนี่ยกลัววันหนึ่งที่หัวใจและสายตาจะเหลือกลานในวันนั้น นะ ก็คือบรรดาผู้ชายเหล่านี้เนี่ย นะครับ กลัววันหนึ่งวันหนึ่งที่ว่านั้นก็คือวันกิยามัตนั่นเอง เป็นวันที่บรรดาหัวใจ และก็สายตานะครับจะเหลือกลานในวันนั้นจะเกิดความตะลึงเกิดความกลัวในวันนั้น นี่คือคุณลักษณะของบรรดาผู้ชายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ กลุ่มชนที่ว่าดังกล่าวนี้ก็คือสาวกของท่านนบีนะครับเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างเอาไว้ การค้าขายนะครับไม่ได้ทำให้เขาเพลิดเพลิน จนกระทั่งลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ลืมการละหมาดการจ่ายซะกาตพอได้กำไรมาแล้วก็ นะครับมีเงินไปฝากมีเงินไปเก็บจนกระทั่งครบนิศอบนะครับ ก็ไม่ได้ เอ่อเก็บเงินนั้นไว้ก็จ่ายซะกาตนะครับที่ทำอย่างนี้ทั้งหมดเพราะพวกเขาทั้งหลายกลัววันกิยามะฮ์ นะครับเป็นวันที่บรรดาหัวใจและก็สายตานั้นจะเกิดการเหลือกลานจะกิ้งไปกิ้งมาเกิดความตะลึง นะครับกับเหตุการณ์ในวันนั้น เรื่องตรงนี้นะครับถ้าเราย้อนนะครับแล้วก็นำมาปรับใช้กับชีวิตของเรา นะครับคนที่ออกไปค้าขายนะครับออกไปทำการค้าการขายนะครับที่ตลาดนะไม่ว่าจะเป็นตลาดประจำหรือตลาดนัดก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการค้าขายของท่านที่ออกไปค้าขายนั้นนะครับท่านจะต้องมีเวลา ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ใช่ การค้าขายของท่านเนี่ยมันเป็นอุปสรรคของท่านจนกระทั่งละหมาดซุฮรีท่านก็ทิ้ง นะครับอาซัดท่านก็ไม่ได้ละหมาดนะครับ เพราะอะไรเพราะอ้าง นะครับแล้วก็มีข้ออ้างต่างๆนานาว่าอะไรว่าการค้าขายเนี่ยหรือเอ่อสินค้าที่เขาขายเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมันเปื้อนทำให้เขาเนี่ยเอ่อเกิดความยากลำบากในการที่จะไปอาบน้ำละหมาดไปล้างตัวอะไรทำนองนี้เป็นต้น ถ้าชีวิตของเรา นะครับค้าขายเรื่องที่มันเป็นความลำบากอย่างนั้นแล้วก็เป็นข้ออ้างอย่างนั้นนะครับ แล้วเราพร้อมที่จะตายไปในสภาพนั้นใช่หรือไม่ แน่นอนทุกคนก็ตอบว่าไม่อยากจะตายในสภาพอย่างนั้นหรอกอยากจะตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าคำตอบมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องปรับปรุงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับอย่าทำให้การค้าขายของเราต้องทิ้งละหมาด อย่าทำให้การค้าขายของเราที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีมาเป็นจำนวนมากเรามีเงินเก็บจนกระทั่งครบนิศอบ นะครับแล้วเราก็ไม่จ่ายซะกาต อย่าทำให้การค้าขายของเราที่อัลลอฮ์ได้ให้ความโปรดปรานกับเราให้ริสกีกับเรานะครับเก็บสะสมเงินทองแล้วก็มาทำร้ายเราในวันที่เรา เอ่อกลับไปอยู่กับพระองค์ นะครับเงินซะกาตที่เราควรจะจ่ายแต่เรากลับไม่จ่ายนะครับเอาเงินที่เป็นเงินซะกาตไปใช้ในเรื่องส่วนตัว ไปเที่ยวนะครับไปหาความสุขให้ตัวเองหรือเอาเงินซะกาตไปซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้แก่ตัวเองและครอบครัวตัวเองทั้งๆที่มันเป็นเงินที่เรานั้นจะต้องจ่ายไปในวิธีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับอย่าให้เป็นอย่างนี้เลย ซอฮาบะห์ทำแบบอย่างไว้แล้วบรรพชนรุ่นก่อนทำแบบอย่างไว้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาถึงได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในซูเราะตุนนูร บอกว่าชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยการค้าการขายของเขาไม่ได้ทำให้เขาเพลิดเพลินจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เดี๋ยวนี้ดีใจนะครับพี่น้องเราไปตลาดซึ่งตลาดที่เราไปถ้าเป็นในย่านมุสลิมเรานะครับร้านที่อยู่ในตลาดบางร้านก็เปิดวิทยุเสียงอิสลาม ก็ฟังรายการวิทยุกัน นะครับบางร้านก็เปิดอัลกุรอานนะครับบางร้านก็เปิดฟังวิทยุเสียงอิสลามเปิดฟังรายการนั้นรายการนี้ที่เป็นวิทยุที่อยู่ในเครือข่ายของพี่น้องมุสลิมเรา นะครับ ก็เป็นเสียงที่เกิดขึ้นในท้องตลาดซึ่งในอดีตก็อาจจะไม่เคยเป็นอย่างนี้แต่ในยุคนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเดี๋ยวนี้พี่น้องเขาพัฒนาแล้วเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเขาคิดว่าถ้าเขาอยากจะค้าขายให้ดีเขาจะต้องอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ เขาอยากจะให้การค้าขายของเขารุ่งเรืองเขาจะต้องไม่ทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์ ฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่ในตลาดเดี๋ยวนี้เราไปตลาดที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงเสียงเหล่านี้ แล้วเดี๋ยวนี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะครับตลาดที่อยู่ในย่านมุสลิมเนี่ยนะครับคนที่เป็นเจ้าของตลาดก็มองการไกลนะครับก็ทำในสิ่งที่ควรจะทำนะเขาเรียกว่ามุศอลลา นะทำสถานที่ละหมาดให้กับแม่ค้าพ่อค้าที่เป็นมุสลิมโดยส่วนใหญ่เนี่ย ได้ปลีกตัวมาละหมาดกัน นะครับถ้าหากว่าเจ้าของตลาดทำให้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วคนที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้ายังมีข้ออ้างอยู่เนี่ยว่าแล้วก็ทิ้งละหมาดนะทิ้งละหมาดไม่ยอมที่จะละหมาดให้ตรงตามเวลาไม่มีการเปลี่ยนเวรไม่มีการสับเปลี่ยนนะครับลงทุนนะครับที่จะหากำไรกำไรการค้าขายด้วยการทิ้งละหมาดถามว่ามันคุ้มไหมครับพี่น้อง แล้วเราจะตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร คนที่อยู่ในยุคของท่านนบีบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีการค้าการขายไม่ได้ทำให้เขาเพลิดเพลินนะครับจนกระทั่งทิ้งการรำลึกถึงอัลลอฮ์ทิ้งละหมาดนะครับแล้วก็ไม่จ่ายซะกาตไม่มีนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกถึงคุณลักษณะของคนพวกนี้เอาไว้ เพราะอะไรครับเพราะเขาอย่าข้อฟูในเยามันพวกเขาทั้งหลายกลัววันหนึ่งก็คือวันกิยามะฮ์นั่นเองที่บรรดาหัวใจและสายตาทั้งหลายเนี่ยจะเหลือกลานในวันนั้น เป็นวันที่รุนแรงเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายกลัววันวันหนึ่งนะครับก็จะต้องไม่ทิ้งละหมาดแล้วก็จ่ายซะกาตแล้วจะต้องไม่มีการคดโกงนะครับไม่มีการคดโกงตราชั่งไม่มีการหมกเม็ดในการค้าขายของเราเพราะอะไรครับเพราะเรากลัววันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะเอาคืนกับเราถ้าเราค้าขายแบบหลอกลวงถ้าเราค้าขายแบบคดโกงถ้าเราค้าขายแบบไม่มีความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้น ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะประสบความสำเร็จถ้าเขามีความกลัววันกิยามะฮ์กลัวการลงโทษของพระองค์ค้าขายอย่างซื่อสัตย์ค้าขายอย่างตรงไปตรงมาไม่ทิ้งละหมาด แล้วก็เมื่ออัลลอฮ์ให้ริสกีมาเยอะๆแล้วนะครับมีเงินสะสมเมื่อครบนิศอบแล้วก็จ่ายซะกาตไป นะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เรานั้นนะครับได้ มีความสุขหลังจากที่ได้ตายไปแล้วนั่นคือผลงานที่เราได้ทำเอาไว้ เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เข้าสวรรค์ได้พี่น้อง เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่ความสำเร็จจะอยู่ที่โต๊ะครูเท่านั้นความสำเร็จอยู่กับคนผู้ศรัทธาทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะอยู่ในอาชีพการงานใดก็ตาม ขอให้เรามีความตักวาต่อพระองค์ก็แล้วกันวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม